ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมานี้เกิดเหตุการณ์ทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดที่ชายแดนไทยและกัมพูชาไม่ต่ำกว่า ห้า ครั้ง เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้ทหารไทยบาดเจ็บหลายนาย และยังคงเกิดขึ้นภายหลังจากที่ไทยและกัมพูชาทำข้อตกลงหยุดยิงไปแล้วด้วย จึงเกิดคำถามในสังคมนะคะว่า แล้วหลังจากนี้ไทยควรจะทำอย่างไร หรือนี่ถึงเวลาแล้วที่ไทยเราจะต้องใช้สิทธิ์ในการป้องกันตัวเองสักที ติดตามได้ใน News Digest วันนี้ค่ะ นับตั้งแต่เหตุการณ์ครั้งแรกวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่เนิน สี่แปดหนึ่ง จังหวัดอุบลราชธานี จนถึงล่าสุดวันที่ สิบสอง สิงหาคม ที่ปราสาทตาเมือนธมจังหวัดสุรินทร์ มีเหตุทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดที่ชายแดนรวมแล้ว ห้า ครั้ง ส่วนใหญ่เนี่ยเกิดขึ้นขณะลาดตระเวนค่ะ ซึ่งทุ่นที่พบเนี่ยก็พบว่าเป็นทุ่นชนิด พี เอ็ม เอ็น สอง ซึ่งฝ่ายไทยยืนยันว่าเพิ่งถูกติดตั้งใหม่ ไม่ใช่ทุ่นเก่าจากสงครามที่ผ่านมาเพราะหากถ้าเป็นทุ่นเก่านะคะ ก็จะไม่ใช่ทุ่นชนิดนี้ อีกทั้งในจุดเกิดเหตุเนี่ยก็มักพบทุ่นอีก สามถึงห้า ลูก ฝังอยู่รอบพื้นที่อย่างชัดเจนค่ะ ทำให้สังคมตั้งคำถามนะคะว่า แล้วหลังจากนี้ไทยควรจะเดินหน้าอย่างไรต่อไป รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ดุลยภาคปรีชารัตน์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เปิดเผยกับรายการ News Digest นะคะ โดยมองว่าความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชานั้นเป็นปัญหาระยะยาวและมีความซับซ้อนในหลายมิติอันดับแรกสิ่งที่ไทยควรทำก็คือจะต้องมีการลดความเสี่ยงของกำลังพล หลีกเลี่ยงการลาดตระเวนในจุดที่ไม่จำเป็น และใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย อย่างเช่น กล้องตรวจการ อุปกรณ์ลาดตระเวนอัตโนมัติ ในมุมยุทธวิธีค่ะ กองทัพไทยเนี่ยสามารถที่จะประเมินแล้วก็ใช้สิทธิ์ในการป้องกันตัวเอง ตามมาตรา ห้าสิบเอ็ด แห่งกฎบัตรสหประชาชาติได้ตามความเหมาะสมเพราะว่าการลอบวางทุ่นระเบิดเนี่ยถือว่าเป็นการละเมิดข้อตกลง และก็เป็นการยั่วยุทางการทหารนะคะ การโต้กลับควรจะอยู่ในขอบเขตที่จำกัด เจาะจงพื้นที่เสี่ยง แล้วก็เพื่อทำลายแล้วก็เคลียร์ทุ่นระเบิด ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์สูญเสียซ้ำ แต่ทั้งนี้ก็จะต้องมีการแจ้งคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ หรือว่า ยู เอ็น เอส ซี และพันธมิตรทันทีหลังจากปฏิบัติการค่ะ พร้อมกันนั้นนะคะไทยเนี่ยก็ควรจะต้องมีการเดินเกมควบคู่ไปกับทางการทูตแล้วก็กฎหมายระหว่างประเทศค่ะ ไทยจะต้องมีการดำเนินคดีกับทางกัมพูชาที่ละเมิดอนุสัญญาออตตาวา แล้วก็ใช้เรื่องนี้เพิ่มน้ำหนักในการฟ้องศาลอาญาระหว่างประเทศในคดีอาชญากรสงคราม เพราะถึงแม้ว่าจะมีการพึ่งมหาอำนาจอย่างสหรัฐ จีนหรือว่ารัสเซีย แต่ก็อาจจะช่วยได้ไม่มากนะคะ เพราะว่าไม่ได้เป็นภาคีในอนุสัญญาแต่สิ่งที่ไทยทำได้คือการล็อบบี้พันธมิตรสำคัญอย่างญี่ปุ่นและออสเตรเลีย เพื่อกดดันผ่านมาตรการงดหรือว่าลดให้ความช่วยเหลือแก่กัมพูชาต่อไปค่ะ ที่สำคัญในเวทีทวิภาคีอย่าง จี บี ซี อาร์ บี ซี และ เจ บี ซี ไทยเนี่ยก็จะต้องหยิบเรื่องนี้นะคะมาหารือกันต่อแม้ทางกัมพูชาจะปฏิเสธแต่ว่าแรงกดดันระหว่างประเทศอาจจะทำให้ทางกัมพูชานั้นเพลาหรือว่าลดการวางทุ่นระเบิดลงได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะการดำเนินมาตรการต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็มีข้อจำกัดอยู่ตรงที่การทำข้อตกลงหยุดยิงนั้นไม่ได้มีบทบังคับหรือว่าบทลงโทษผู้ที่กระทำความผิดหรือว่าละเมิดข้อตกลงค่ะทำให้ทางกัมพูชานั้นยังคงละเมิดข้อตกลงอยู่ซ้ำๆเช่นนี้ ทั้งการเพิ่มกำลังพลแล้วก็การวางทุ่นระเบิดดังนั้นนะคะสิ่งที่ไทยต้องทำเนี่ยก็คือต้องมียุทธศาสตร์ระยะยาวหรือก็คือยุทธศาสตร์สกัดกั้นกัมพูชาหรือว่าการตรึงกัมพูชาให้อยู่กับที่โดยการพัฒนาระบบป้องกันการโจมตีทางอากาศให้ดีขึ้นค่ะอย่างเช่นถ้าหากตรวจพบการขนย้ายจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด หรือแม้กระทั่งการวางทุ่นระเบิดใกล้เขตแดนไทยก็ควรจะมีวิธีการทำลายก่อนหรือว่าผลักดันภัยคุกคามให้ออกไปพ้นรัศมีที่พลเรือนไทยจะปลอดภัยนั่นเองค่ะจะเห็นว่าไทยเราเนี่ยมีบทเรียนจากเหตุการณ์นี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะดังนั้นไทยเนี่ยควรจะต้องดำเนินมาตรการควบคู่กันไปค่ะทั้งการทหารการทูตและกฎหมายไปพร้อมๆกันเพื่อป้องกันกำลังพลและประชาชนคนไทยให้ปลอดภัยค่ะ